อ้าวตั้งใจนะ ตั้งใจ
ไหว้สังฆทานก่อนได้ไหมคะ
อะไรโอเคที่
ยัง
ตั้งใจฟังนะ
คุณจะให้โอวาทก่อน
เราเป็นคนขี้เกียจพูดแล้วทุกวันนี้
ฟังเทศน์หลวงปู่ก่อน
เพราะมันพูดไม่ถนัด ตั้งใจฟังกัน จะได้เป็นคนฉลาดนะ มีคนเขา กล่าวหาว่า เวลาคนตายเนี่ยไม่ต้องสวดได้ไหม เพราะอะไร ตอนนี้เขากำลังโจมตีหนัก ว่าเวลาคนตายเนี่ยไม่ต้องสวดได้ไหม ออกข่าวทั่วไปหมดเลย เขาเข้าใจว่า อย่างไรก็ไม่รู้ละ เขาคงจะรำคาญหรือยังไงก็ไม่รู้นะ เขาไม่อยากฟัง เขาไม่อยากฟัง ก็เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนรู้ภาษาบาลี นี่เป็นสิ่งที่เขาโจมตีอยู่ในทุกวันนี้ เวลาคนตายก็มีสวดมาติกา มีสวดพระธรรมอะไรเนี่ย ความจริงอะ พระธรรมที่เอามาสวดอะที่เอามาสวดคาถาที่เอามาสวดอะ มันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้รู้จัก ให้พุทธบริษัทได้เรียนรู้อยู่เสมอ แต่เรา คนเขาเรียกว่าเป็นคนยุคใหม่ทันสมัยฟังไม่รู้เรื่อง เพราะเขาไม่ได้เรียนภาษาบาลี เขาไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษภาษาสันสกฤต ก็เลยฟังไม่รู้เรื่องก็เกิดความรำคาญขึ้นมา เขาจึงว่า กล่าวตำหนิอยู่เรื่อย แล้วก็มาสวดตอนเวลาพระบางสกุลเนี่ย มันเหมือนกับว่าเอาคำสอนของพระเจ้ามาหากินอ่ะ นะ มันไม่ใช่เขาเอาธรรมะมาสอนให้เราฟังคำว่าอนิจจา หมายถึงว่าความไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นกับทุกคนอ่ะคนที่ตายแล้วก็ไม่เที่ยง วัฏสังขาราสังขารทั้งหลายคือรูปร่างกายจิตใจ ของไม่เที่ยง อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวะธรรมโยบายว่าเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อุปาชิตวาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะ แต่สร้างอุปความเข้าระงับแห่งสังขารอะไรเรานั้นเป็นสุขว่าการระงับสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งปวงนั้นก็เป็นสุข แล้วก็สอนไว้เนี่ยต้องพยายาม ควบคุมไว้สักตัวสังขารนะ ถ้าระงับไม่ให้มันเกิดขึ้นมาได้ก็เป็นสุข เขาเรียกว่า ความเข้าระวังแห่งสังขารทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงตายอยู่ด้วยตายอยู่ด้วย แล้วก็จะต้องตายเหมือนกันหมดเลย ตายหมดก็ต้องไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาหมด วาระก็แล้วต้องตายหมดทุกคนเลย เราก็จะต้องตายเหมือนกันกันเราก็จะ ดัตถิเมเอตสังเกตความสงสัยในเรื่องตายที่ไม่มีกับเราพระพุทธเจ้าไม่มีความสงสัย ธรรมะท่านกล่าวไว้เนี่ย พวกเรา เมื่อกล่าวแล้วเราโอปนยิโกย้อนเข้ามาดูตัวเอง ว่าเรานี่ก็ต้องตายวันทุกคนก่อนที่จะตาย อะไรที่ควรจะทำ ทำใจให้ดี ทำใจให้ดี เช่นมีพุทธานุสติและนึกถึงคุณพระพุทธเจ้า และนึกถึงปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณของพระพุทธเจ้า และลึกถึงพระธรรมและลึกถึงพระสงฆ์ และนึกถึงพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าศีลสมาธิปัญญาเอามาปฏิบัติกัน และลึกถึงพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสาวที่เป็นพระอริยบุคคล ได้ชื่อว่าปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าเป็นคนดี ควรจะทำบุญควรจะให้ทานฮะ ควรจะ เอาใจใส่กันเถอะ ควรจะทำบุญทำทานเนี่ย เมื่อทำแล้วก็จะได้ผลวิอานิสงส์ว่าเพราะเป็นคนดี แต่เดี๋ยวท่านเย็นไปเจอ เดี๋ยวเราฟังไม่รู้เรื่องอนิจจาวัฏสังขารเราไม่รู้เรื่องก็หาว่าพระเอามาสวดกินกันเนี่ย ไม่ใช่ถ้าเอาธรรมะมาชี้แจงแสดงบอก ให้เราเข้าใจ ให้เรารู้แล้วเราจะได้ปรับตัวเองให้เข้า ให้ได้เพื่อว่าอะไรเพื่อมาทำใจของตัวให้ดีใจของคนเนี่ยทุกคนเนี่ย มนุษย์สัตว์มันมีใจ ใจมันมีอะไรอยู่ข้างใน มันมีสิ่งที่สามอย่าง ดีก็มีสิ่งที่สามอย่างคือกิเลสหมายถึงราคะโทสะโมหะ สิ่งเหล่านี้ถ้ามันมีมากถ้ามันมีอำนาจมากใจจะมืดลง ความ เรียกความบริสุทธิ์จะ ลดลงน้อยเพราะมันมีอำนาจสูง ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยมันจะมืดลงไปมืดลงไป เนี่ย เพราะใจมืดใจบอดอะ อวิชชาหมายถึงความไม่รู้มันจะเกิดขึ้นความมืดมันเกิดขึ้น เมื่อปล่อยให้ไอ้สิ่งนี้มีอำนาจมากความโลภความโกรธความหลงเห็นไหม ไปฆ่ากันทั้งโลกเห็นไหมมันจะเกิดสงครามโลกขึ้นนั่นแหละเพราะอะไรราคะโทสะโมหะ สามประการเนี่ย เพราะพวกนี้ไม่ได้นับถือพุทธศาสนาไม่เชื่อพระพุทธเจ้า พระเจ้าสอนอะไรเขาไม่ฟังหรอก เรื่องที่จะเอาชนะกัน ด้วยกิเลสตัณหาแล้วเขา มัน เรียกว่า คิดไม่เป็นหรอกเพราะเขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนา แต่พวกเราเป็นชาวพุทธต้องทำความเข้าใจว่า ต้องรักษาใจให้ดีใจของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เลวร้ายอยู่ข้างใน นะท่านถึงให้สำรวมระมัดระวังควบคุมอย่าให้มาความคิด ที่มันเลวร้ายเข้ามาครอบงำ ถ้ามันครอบงำแล้วมันจะทำให้ใจเราไม่ดีใจเรามืดใจเราบอดเมื่อใจมืดใจบอดแล้วทำให้ ความคิดไม่ดีเมื่อความคิดไม่ดีพูดก็ไม่ดี ทำก็ไม่ดีเมื่อ สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นก็เคยกลายเป็นคนไม่ดีเลย กลายเป็นคนชั่ว เพราะมันมีเพราะคนไม่รักษาใจ นั้นเราต้องดูใจของเรารักษาใจให้ของเราให้มี ความคิดที่ดีๆเช่นพุทธานุสติ ธรรมานุสติสังฆานุสติระลึกถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ระลึกถึงทานที่ตัวเองให้ผลของทานที่ตัวเองให้วันนี้โยมจะมาทำบุญทำทานเนี่ยระลึกถึงผลของทาน พอระลึกถึงผลของทานปั๊บใจปลื้มใจอิ่มใจปิติสุขเกิดขึ้นมาใจดีเมื่อใจดีแล้ว มีความผลก็คือมีความสุขนะ แล้ว ใจดีก็สุขใจมันอยู่ในตัวของเราเนี่ยดูในธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยใจมันดีมันก็ทำให้ ร่างกายของเรามีคุณภาพที่ดีด้วยใจของเรา อาศัยร่างนี้ก็ทำให้ร่างนี้ดีมีคุณค่า เห็นไหม อายุยืนวรรณะผ่องใสร่างกายแข็งแรงเพราะใจมันดีใจทำบุญทำทานเนี่ยอย่างใจเสียสละรู้จักให้รู้จักนี่ถ้าแม่ไม่ให้พวกเธอไม่ได้กินไม่ได้สมบูรณ์ถึงนี้แหละ นี่เนี่ยเพราะตักคนนั้นน่ะเห็นไหม เพราะตักคนนั้นน่ะ ใครรู้จักไหม ฮะ เนี่ยท่านเป็นคนดี พาครอบครัว ในทางที่ดีเราจึงฉลาด พอตายไปแล้วก็ยังมีลูกหลานก็ยังทำบุญให้ไหม นะเพราะเราตอนที่มีชีวิตอยู่พา ทำแต่สิ่งที่ดีๆ ประกอบสิ่งที่ดีที่งามครอบครัวก็อยู่เป็นสุข ก็ หัดให้เป็นคนใจดีไง เมื่อเป็นในนี้ตายไปแล้วลูกหลานก็ยังคิดถึงนะ ถึงเวลาวันตายทีใด นึกถึง ผู้เฒ่าที่จากไปมาทำบุญทานอุทิศให้ผลประโยชน์เกิดขึ้นเนี่ยพวกเธอมีลูกมีหลานหัดลูกหลานตายให้ตัวเล็กๆให้รู้จักทำบุญทำทาน ตายไปมันก็จะได้ทำบุญทำทานอุทิศให้ เห็นไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ยพูดให้ฟังนี่เข้าใจไหมยาย นี่แหละผลของการกระทำความดีที่ได้ทำกันไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ก็ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่มีความสุขคือสุขภาพดี เป็นคนมีสุขภาพครอบครัวของเราคนมีแต่คนทำบุญมีสุขภาพดี อายุยืนวรรณะผ่องใสเห็นไหมคนที่ทำบุญทำทาน อายุขนาดนี้โอ้ยยังแจ๋วนะ <laughs> สุขภาพดีใช่ไหม เนี่ยแข็งแรงด้วยแล้วก็มีอายุยืน นี่นะแต่เก่าเนี่ย เราก็นึกว่าพระท่านให้พรความที่จะพูดเรื่องธรรมะให้ฟัง ให้รู้ให้เรียนรู้นั่นแหละ ว่าทำบุญทำทานน่ะทำใจดีมีพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ใจวิธีการทำใจให้มันดี เมื่อใจมันดีใจมันสงบใจมันมีความสุข ก็ทำให้สุขภาพทางใจมันดีสุขภาพทางกายก็ดีด้วย ทั้งคนมีใจดีมีสุขภาพดีสังคมนั้นก็ เป็นสังคมที่ดี เรียกการมีศีลมีธรรมก็ถือว่า ก็คือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมใช่ไหมเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วย่อมอยู่เป็นสุขนะ ภาษาบาลีท่านว่าธรรมจารีสุขขังเสติ หมายถึงว่าผู้ประพฤติธรรม ย่อมได้รับความสุขนะ ไม่ได้รับความสุขแน่นอนเลยนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่ใช่เรามาสอนหรอก เราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาชี้แจงให้ฟัง เนี่ยผลของการเนี่ยทำบุญอุทิศให้ผู้ตายเนี่ยวันนี้ นะจำไว้เนี่ยพัฒนาตัวเองให้ดีพัฒนาครอบครัวให้ดีพัฒนาลูกหลานให้ดี เราจะได้มีคนดี ในครอบครัวเราในตระกูลของเรา ในบ้านในเมืองมีคนดี มีคนดีเป็นผู้ที่ดูแลบ้านเมืองก็ทำให้บ้านเมืองอยู่เป็นสุขนะ อยู่เป็นสุขนะทุกคนมีความครอบครัวใด มีคนดีอยู่ในใจมีคนดีอยู่ในครอบครัวนั้นนะครอบครัวนั้นก็ย่อมมีความสุขนะ บ้านเมืองใดมีผู้ ดี ผู้ปฏิบัติดีมีศีลมีธรรมหรือผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขและในธรรมะท่านกล่าวไว้ ถ้าใครไม่อยากจะรู้ไปเปิดในนรกวาทดูก็ได้ ท่านกล่าวว่าธรรมจารีสุขขังเสติผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะท่านกล่าวไว้เนี่ย บ้านเมืองใดเนี่ย ตั้งสตรีหรือบุรุษที่ทุศีลเป็นพ่อเรือนหรือแม่เรือน บ้านเมืองนั้นชิบหายทั้งบ้านทั้งเมืองแหละ จะโกงก็ได้จะ ลักขโมยจี้ปล้นคดโกงมันจะมีบุพร้อมเลยคนไม่ดีเนี่ย ถ้าไปเป็นคนปกครองบ้านเมืองนะบ้านเมืองนั้นวอดวายไปดูดิ ประเทศเพื่อนบ้านเราเห็นไหม เขา ปกครองเอาคนไม่ดีมาปกครองก่อนที่ไปเป็นคน ก่อนที่จะไปปกครองได้ก็ไปปล้นเข้ามา ไปยึดอำนาจเข้ามาได้ก็มาปกครองมาเป็นใหญ่ ใช้ไอ้ความสเปะสปะไม่มีศีลไม่มีธรรมเข้ามาดูแลบ้านเมืองนอนนะ คือทุกวันนอนคิดจะทำไงจะให้ตัวเองนะมีชีวิตรอดที่จะไปให้ จะทำไงจะให้ตัวเองเป็นใหญ่ตลอดกาลมันเป็นไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถึงเวลามันดับมันก็ดับนี่กลัวจะดับนะ กลัวจะดับกลัวจะหมด อายุนะ ทุกวันทุกเวลานอนไม่หลับนะ ตื่นขึ้นมาสั่งให้ลูกน้องเอาระเบิดไปให้ไอ้คนกลุ่มนั้นมากินกลุ่มนี้กินใช่ไหม ไม่ได้เอาข้าวสารไม่ได้แจกเงินแจกทอง ไม่ได้เอาข้าวสารให้กินไม่ได้เอาอาหารให้เพื่อนกินหรอกเอาลูกระเบิดให้กินเอาลูกคอให้กินเนี่ยอย่างนี้บ้านเมืองชิบหายแน่ๆครับมันจะหมดเลยดีกว่า นี่พวกเราเข้าใจนี่ในครอบครัวเราก็เหมือนกันนะถ้าครอบครัวใด มีสตรีหรือบุรุษที่ทุศีลเป็นพ่อเรือนและแม่เรือนเนี่ย รับรองได้เลยอยู่ไม่เป็นสุขหรอก บ้านเมืองเราก็เหมือนกันอ่ะ ประเทศชาติก็เหมือนกันอ่ะนี่เป็นหน้าเป็นห่วงแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ย คนไม่มีศีลไม่มีธรรมปกครองบ้านเมือง บ้านเมืองก็จะได้รับความเดือดร้อนนะ เขาจะทำอะไรก็ได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่เอา ขยายความให้ฟังเนี่ย